ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำก็มาตัดละมันเหมือนเดิม แต่มื้อนี้มันยังบ่แล้วเนาะ ก้นมื้อเช้านี่เนาะ แล้วก็เอาขึ้นเดี๋ยวนี้ บาดนี้สิได้ตัดได้ บาดนี้เอาขึ้นมาแล้ว มันยังบ่แล้วเนาะ จำเป็นก็ได้ก้นคู่มื้อนี้แล้ว คาดว่ามื้อนี้สิแล้วมื้อนี้ คาดว่าสิแล้วภาคเช้านี่แหละ ผู้ติดตามถามว่ามันบาทเท่าไหร่เนาะ ลืมเบิ่ง ที่ลำก็ได้ ผู้ข้าก็ลืมเบิ่ง ยังไม่ตอบคอมเมนต์เขาเจ้าอยู่เลย เพราะว่ายังบ่ลืมเบิ่งว่ามันบาทเท่าไหร่แล้ว มื้อนี้สิให้คำตอบเนาะ มันบาทเท่าใด ไปขายอยู่จักมื้อนี้ล่ะ ไปมื้อนั้นเลย บิลก็ถิ่มเลย บ่ได้จักว่ามันเท่าใด เงินก็ให้ผู้จัดการเพิ่นเลย ลืมเบิ่งว่าบิลมัน ผู้จัดการก็คือเมียผู้ข้าหั้นแหละ ขายมาแล้วก็ให้เพิ่นเนาะ ลืมเบิ่งว่าบิลเท่าใด บาทเท่าใดเนาะ มื้อนี้สิให้คำตอบนะ นี่เนาะ ชีวิตรายวันปัจจุบันของคนเฮาเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้เงินได้ นอกจากอันถืกรางวัลที่ 1 ลอตเตอรี่สิบ่จักอันน่ะ แต่ผู้ข้าก็ถืกแล้วเมื่อกี้นี่สามตัวหน้าเลย ป๋าทองคำก็ถืกอยู่เลย อันนี้เอาไปขายแล้วได้เลย ไปขายโรงมันไปแล้ว โรงมันเสี่ยศักดาเนาะ บ้านอ่าง ไปได้มื้อนี้ ไปพุ้นละ สักหน่อยจะไปพุ้นได้ หัวมันก็บ่ใหญ่ได้ส่ำนี้แหละ หัวมันก็ได้ ปีนี้ไคได้ปีนี้ ปีกายนี่ลุบหลาย ได้ 550 กว่าบาท ปีกายนี่ นี่หมดสวนได้ หมดสวนนี่ มันเน่า มันเน่า มันเน่าเสียหายหลาย ปีกายนี่ ปีนี้ได้กำไรหลายอยู่ ได้หลายกว่าปีกายนี่หลายเท่า ง่ายๆ ได้ประมาณ 2-3 หมื่นประมาณนี้เนาะ ปีกายนี่ลบไปจักเท่าใดเนาะ ได้เงิน 500 กว่าบาท มื้อนี้ก็เลยมาก้นมันเอาไปขายคือเก่าได้ รถคู่ใจคือเก่าได้ ดีแม็กนี่ละ พาไปขายมันก็ได้ มื้อนี้เอามันไปขายแล้วอาจสิไปถ่ายภูถ่ายผาให้เบิ่งได้มื้อนี้ อาจสิไปถ่ายผู้ใด ผาผึ้งพุ้นละ พาไปเที่ยวถ้ำเที่ยวเหวมื้อนี้ อาจสิไปทางพุ้นเนาะ คาดว่า แล้วได้ผู้ข้าก็คือสิปิดคลิปไว้นี้ มันสิหึงเนาะ มันสิหึง ตอนเช้ามื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้